สวัสดีค่ะ ช่วง IRIN Learning นะคะศิรินทิพย์ชัยอิสระพาทุกท่านมาที่คลินิกบ้านดินแพทย์แผนไทย วันนี้เรากำลังปลูกต้นไม้ค่ะ ขอพบนักเรียนหน่อยเอ๊ะเอ๊ะหันหน้าหน่อยค่ะ
นี่ต้นอะไรเอ่ย
นักเรียนกำลังทำอะไรคะ
เนี่ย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 ตั้งละหมุนหมุนอันนี้กะหมุนก้นนะพุทธหมุนก้นนะพุทธหันหน้ามาพี่
นักเรียน นักเรียนกำลังปลูกต้นการบูนค่ะ
นี่หลายกล้อง
เป็นสัญลักษณ์ในการเริ่มต้นหลักสูตรของแพทย์แผนไทยนะคะ ที่คลินิกบ้านดินแพทย์แผนไทยโดยอาจารย์สำลีมั่นเขตกรนะคะเป็นการบูรณาการความรู้ทั้งวิทยาศาสตร์ แล้วก็แพทย์แผนไทย แล้วก็ความรู้ความเป็นผู้ประกอบการ หลักสูตร สาม ปีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดหลักสูตร แล้วก็ให้นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองค่ะได้มาร่วมกันปลูกต้นไม้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็ยินดี ต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ มาใช้บริการได้ด้วยนะคะ ที่เชียงใหม่ค่ะ อีกต้นหนึ่งบุญนาคนะคะ หอม อ่า โอ้ต้องเรียนพอ มามาขอหนึ่งรูปถ่ายเป็นภาพถ่ายอ่ะ